รีวิวเครื่องเล่นเทป2หลุมนะครับ วิทยุแล้วก็ Line in นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอก เพื่อเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้ ต่อจากโทรศัพท์จาก Walkman จากอุปกรณ์ภายนอกทุกอย่างนะครับ แล้วก็เป็นระบบนาฬิกานะครับ เป็นระบบนาฬิกาดิจิตอลนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะฮะ ตัวนี้โมเดล CFS W401 ใช้งานเต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ สินค้าตัวยาวใหญ่นะฮะ มีช่องใส่ถ่าน backup ด้านหลังตัวหนึ่งไว้เป็นถ่านนาฬิกาเป็นถ่าน 2A แล้วก็ถ่านเบอร์ D ทั้งหมด 6 ก้อนนะฮะหลังถ่านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีสนิมนะฮะ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้เป็นสายไฟยี่ห้อ Sony เลยตรงรุ่นนะครับ แถมไปให้เลยเป็นแบรนด์หายากเลยนะครับ Sony นะฮะ เป็นสายไฟตรงรุ่นเลยนะครับ ใช้งานเต็มระบบเริ่มต้นเสียบปลั๊กนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้พร้อมใช้นะครับ เป็นแบบหูหิ้วนะฮะ ตัวยาวนะครับ เทปออกเป็น2หลุมนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากระบบวิทยุ จะอธิบายปุ่มนะครับก่อน ฟังก์ชันขออนุญาตซูม แรกๆเนี่ย ตรงเนี้ยนะฮะ ตรงนี้ ให้เลื่อนมาไว้ตรงกลางนี้เสมอนะครับ ถ้าจะเปิดวิทยุให้เลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ นะฮะ สถานะทุกอย่างติดนะครับ ถ้าต่อ Line in ให้กดตรงนี้ลงนะครับ ย้อนมาดูวิดีโอนี้ได้นะครับ ย้อนมาดูคลิปนี้ได้ ถ้าต่อ Line in ให้กดตัวนี้เพื่อตัดวิทยุนะครับ หรือใครจะเปิดวิทยุแล้วไม่ได้ยินเสียงแปลว่าปุ่มนี้มันกดลงอยู่นะครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียง
เนี่ยฮะ ปุ่มนี้นะครับ พวกปุ่มนี้เป็นระบบเสียง
ไทย ต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้
นะครับ อันนี้เป็นรูไมค์นะฮะ
นายกรัฐมนตรี
ถ้าเลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นปิดนะครับ ขวาสุดก็ไม่มีผลอะไร ให้อยู่ตรงกลางไว้ ถ้าจะใช้นะครับ
จังหวัดอุบลราชธานีในช่วงบ่ายวันนี้
นะฮะ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันเลื่อนลงล่างสุดจะเป็นเทปเฉยๆ เลื่อนอันที่2จะเป็นอัดจากเทปสู่เทปนะครับ อันที่3นี่ก็เป็นเทปสู่เทปเหมือนกันนะฮะ บนสุดจะเป็นวิทยุนะครับ ถ้าต่อ Line in เข้าให้กดตัดตรงนี้นะฮะ ถ้าไม่ตัดเสียง Line in จะไม่เข้านะฮะ เนี่ยช่องต่อ Line in เป็นช่อง RCA นะครับ ตัวนี้จะเป็น reverse นะครับ ปุ่มนี้จะเป็น reverse ถ้ากดขึ้นอย่างนี้ก็คือกลับรอบเดียวก็คือ U-turn รอบเดียว ถ้ากดลงก็เป็นวงกลมก็คือจะ U-turn ตลอดเวลาก็คือ Auto Reverse ตลอดเวลานะฮะ ลืมแจ้งไปว่าตัวนี้กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดด้วยนะครับ ฟังก์ชันปุ่มนี้นะฮะ เป็นเลือกวิทยุ FM AM VHF UHF นี่ไม่มีนะคลื่นบ้านเรามันจะเป็นคลื่นทีวีของญี่ปุ่นเขานะครับ เราใช้แค่ AM กับ FM 2 อัน อันนี้เป็นระบบทีวีจูนคลื่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ระบบเสียงดีมากนะครับ Multiplex TV Sound นะตัวนี้นะครับ ปุ่มก็จะประมาณนี้ ส่วนพวกตั้งนาฬิกาก็ถ้าเลื่อนลงล่างสุดตรงนี้ ก็จะเป็นดูเวลาปัจจุบัน เลื่อนขึ้นด้านบนจะเป็น clock ก็คือตั้งปลุกนะครับ อันที่2ก็ตั้งปลุกนะฮะพวกตั้งก็อยู่ตรงนี้นะตั้งนาฬิกานะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวระบบวิทยุนะครับ อย่าลืมนะฮะทำไมเปิดวิทยุไม่ดังเนี่ยมาดูปุ่มนี้นะครับเนี่ยต้องเอาขึ้นนะ
ช่วงสงกรานต์ จะวางแผนในการทำบายพาสน้ำหรือทำเป็นอุโมงค์เพื่อพร่องน้ำออกจากลำน้ำมูลให้เร็วยิ่งขึ้น
วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
แต่ไม่ให้มีผลกระทบต่อระบบนิเวศ
นะฮะถึง108 เมกะเฮิรตซ์นะฮะดูสังเกต FM นะฮะ
นอกจากนี้จังหวัดอุบลราชธานียังได้วางแผนในการบริหารจัดการน้ำลงในพื้นที่แก้มลิงพื้นที่โคกหนองนาอ่างเก็บน้ำ
92 เมกะเฮิรตซ์123 Channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวทดสอบ AM AM ก็รับได้นะครับ
ช่วงเวลาเที่ยงวันยันบ่าย3 โมงเย็นทุกวัน
เสียงดีฮะตามสไตล์ของ
และช่วงค่ำฟังได้2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกค่ำคืน
โซนี่เขานะครับ
อย่าลืมติดตามฟัง
ตัวนี้ Make in เกาหลีนะครับ ตัวนี้ Make in เกาหลีไม่ใช่ไชน่านะ
ข้อมูลด้วยนะครับ กราบขอบพระคุ
ตัวเครื่องมีความยาวและน้ำหนักเยอะเสียงก็เลยดีมากนะครับ
ณ
อันนี้ AM นะครับ เลื่อนขึ้นในที่2เป็น FM
ตามปกติ ทั้งนี้ประชาชนที่ประสบภัยหรือพบเห็นสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากกองทัพเรือได้ที่สายด่วนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ
นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอัด นะฮะอัดจาก วิทยุลงเทป กด Play บน Record นี่นะครับ จะมีปุ่ม Record อยู่สีแดงๆนี่นะฮะ
1696 ตลอด 24 ชั่วโมง
สามารถอัดจากอุปกรณ์ภายนอกเช่นโทรศัพท์เปิด YouTube เข้ามาอัด
ปิดท้ายที่พยากรณ์ในทะเลจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือครับ
หรือว่าอัดจาก
ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออก
วิทยุลงเทปอัดจากเทปสู่เทปได้นะครับ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย
หูหิ้วเสาวิทยุเดิมๆทุกอย่างสภาพดีนะครับ
ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป
เครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ
กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทะเลมี
เลื่อนลงล่างสุดนี้เพื่อฟังเทปอย่างเดียวนะ ขอขวา ขอซ้ายขอขวาเต็มระบบนะฮะสายพานใหม่นะครับ
ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครอยากฟังเสียงเต็มๆให้ย้อนให้เลื่อนไปท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะเทสระบบเทปให้ท้ายคลิปนะครับ
ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป กับมีฝนตกหนักบางแห่ง
อันนี้จะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะฮะระบบอัดแล้วก็ระบบปุ่มต่างๆนะครับ
บริเวณทะเลอันดามันและ
ต่อไปจะเป็นอัดจาก Line in นะฮะ เป็นสาย RCA นะครับ to AUX 3.5 นะครับ หรือว่าลูกค้าจะต่อจากโทรศัพท์หรือว่า Walkman อย่างนี้ก็ได้นะ เปิด YouTube เข้ามานะครับ อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ เวลาต่อ Line in ให้กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ ถ้างั้นจะไม่ได้ยิน ถ้าปุ่มนี้ไม่กดมันจะเป็นวิทยุ
ตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย
นะครับต้องกดปุ่มนี้เพื่อตัด ให้สาย Line in เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดจาก Walkman นี้นะครับ นะฮะอันนี้ต่อจากตัวนี้นะครับ เนี่ยถ้ากดอย่างเงี้ย ถ้าตัดขึ้นจะเป็นวิทยุ
เรือเทิดทูนสถาบันยึดมั่นระเบียบวินัยประชาชนภูมิใจ
นะฮะเสียงมันยังไม่เข้า ให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ
ทะเลไทยมั่นคง
กดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะตัดเข้า Line in นะครับ
Look at me sometimes like all you want to do is run.
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ ในแท็ก เสียงดีมากนะครับ EQ ปรับได้หมดนะครับ นะฮะ EQ ปรับได้หมดเลยนะฮะ เสียงสูงเสียงกลางเสียงแหลม ตัวนี้จะเป็นวอลลุ่มนะตัวซ้ายสุดนะครับ พวกนี้ไม่มีผลอะไรเป็นปุ่มพวกปรับเสียงนะฮะต้องไป translate ดู อย่าลืมกดปุ่มนี้ลงนะครับเวลาต่อ Line in นะครับกดปุ่มนี้นะครับ สามารถเอาไป mix ต่ออุปกรณ์ภายนอกเช่นอยู่พวก โทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์บลูทูธนะฮะเพื่อตัวหางปลาเพื่อมารับลงได้นะฮะเดี๋ยวนี้มีขายกันเยอะแยะเลยนะฮะ ใช้เป็นเครื่องรับบลูทูธได้เลยนะ โอเคนะฮะผมถอดออกแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ เนี่ยถ้ากดตัวนี้ปุ๊บจะตัดเลยครับ ลองฟังดู นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้จาก Line in จาก Walkman เมื่อกี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการอัดจากเทปสู่เทปนะจะอัดจากหลุมอย่างนี้นะครับ กด Record ปุ๊บเนี่ยฮะถ้าไม่เลื่อนขึ้นอันที่2เสียงมันจะตัดไปเลยนะครับต้องเลื่อนขึ้นอันที่2เป็นการอัดจากเทปสู่เทปนะครับ ตัวแรกเป็นเทปธรรมดาตัวที่2อัดจากเทปสู่เทป อันบนสุดเป็นการอัดจากเทปแบบเร็วแบบ speed เหมาะสำหรับอัดจากเทปสู่เทปนะฮะแบบเร็วนะฮะ อันที่2คืออัดธรรมดานะครับ อันล่างสุดคือตัดมาเทปอย่างเดียวนะครับ ลองฟังดูนะครับ นะฮะที่อัดจากเทปสู่เทปเมื่อกี้นะครับ นอกสุดคือตัด นะครับแล้วก็สามารถเล่นสลับกันได้นะครับ
เทปอย่างเดียว
瞳閉じれば
อันนี้หลุม A นะครับ
夕焼け
Reverse นะครับ Reverse ด้วยมือปุ่มนี้นะครับ Reverse ด้วยมือกดปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม Detect นะฮะ
閉じれば
สถานะไฟติดนะครับ
じてたそれもひとときの。
ต่อไปหลุม B นะครับ
瞳閉じれば夕焼け
EQ ปรับได้หมดนะครับ
雲よ
EQ ปรับได้หมด
私は行きたいふるさとへ幼い日の。
ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ สุดท้ายเลยระบบ Reverse นะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับอย่าลืมนะที่บอกไว้ ถ้ากดลงก็คือกลับตลอดเวลาถ้ากดขึ้นเนี่ยจะคือกลับรอบเดียวยูเทิร์นรอบเดียวนะครับ สังเกตไฟตัวนี้นะฮะเวลาหมดม้วนจะกลับนี่ฮะมาแล้ว กลับได้นะครับม้วนหมดปุ๊บกลับอัตโนมัตินะครับใช้งานได้เต็มระบบนะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ